ออกสินค้าใหม่อย่างไรให้ปังปุริเย่แบบ 10 เท่าฮะคือยอดขายโตแบบ 10x เลยนะ คืออย่างนี้สินค้าใหม่เนี่ยมันเป็นตัววัดกำลังใจของเราเลยนะ คนไหนที่ทำธุรกิจแล้วไม่ออกสินค้าใหม่ก็เปรียบเสมือนการทำอะไรเดิมๆแต่หวังผลใหม่ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะ มันไม่มีทาง ผมเองเป็นอาจารย์สอนธุรกิจเนี่ยเกือบ 20 ปีแล้วนะ ผมก็จะพูดประจำว่าสินค้าใหม่หรือโปรเจกต์ใหม่เนี่ยคือไฮไลท์เลย คนที่ไม่ทำโปรเจกต์ใหม่ไม่ทำสินค้าใหม่สุดท้ายอ่ะกำลังใจของเรามันจะหมดพอเราหมดกำลังใจเราก็ไม่อยากทำต่อคอนเทนต์ก็ไม่ออกไลฟ์ก็ไม่ทำทุกอย่างก็จะไม่ทำที่เราไม่ทำอะไรใหม่เพราะสินค้าใหม่มันไม่ออกเนี่ยมันเลยสำคัญไงสินค้าใหม่แต่อยู่ดีๆเราออกสินค้าใหม่โดยที่เราไม่สนใจอะไรเลยอ่ะโอกาสเจ๊งนี่ 90% เลยนะนี่คือ 5 ข้อที่ผมอยากแนะนำในการออกสินค้าใหม่ฮะข้อที่1ฮะอีเวนต์สำคัญที่สุดฮะคำว่าอีเวนต์เนี่ยคือกิจกรรมทางการตลาดคือก่อนที่เราจะ launch สินค้าใหม่เนี่ยเราต้องมีกิจกรรมทางการตลาดลดแลกแจกแถมดึง FC มาทำให้เกิดแบบกระแส คือ 1 2 3 4 แล้วแต่ตอนเด็กๆคุณเคยไหมอยากไปกินแมคโดนัลล์เพียงเพื่อจะซื้อของเล่นจริงๆไม่ได้อยากกินแฮมเบอร์เกอร์หรอกครับแต่เซ้าซี้พ่อแม่ไปแมคโดนัลล์เพื่ออยากได้ของเล่นเห็นไหมอันนี้เขาเรียกกิจกรรมทางการตลาดคุณต้องคิดให้ได้เลยว่าคุณจะทำกิจกรรมอะไรให้ตลาดเนี่ยมีการตื่นตัวเรื่องนี้เลยสำคัญที่สุดข้อที่1นะข้อที่2สินค้าใหม่ต้องว้าวแล้วโฟกัสไปที่ลูกค้าเก่าเป็นอันดับแรกคือถ้าเวลาคุณจะเปิดตัวสินค้าอะไรเนี่ยคุณต้องคิดก่อนเลยว่าไอ้กลุ่มเป้าหมายเดิมของคุณน่ะคือใครแล้วพยายามออกสินค้าใหม่เพื่อไปขายลูกค้าเก่าให้ได้ถ้าคุณทำได้ดังเนี้ยยังไงคุณก็ไม่เจ๊งเพราะอะไรเพราะว่าคุณมี FC ที่เหนียวแน่นคุณมีคนที่ยังไงเขาก็ซื้อของคุณอยู่แล้วแค่ launch ผลิตภัณฑ์ออกมาเปอร์เซ็นต์จะขาดทุนมันก็ไม่มีแล้วถูกป่ะเพราะคุณมีลูกค้าประจำของคุณอยู่แล้วแต่ถ้าอยู่ดีๆเนี่ยคุณอินดี้เปิดตัวสินค้าใหม่พร้อมกับแบบ กลุ่มเป้าหมายใหม่เลยคือสมมติธรรมดาขายเครื่องจักรอยู่ดีๆไปขายน้ำส้มอะไรอย่างเงี้ยคือเปลี่ยนไปเลยอะโอกาสจะเจ๊งนี่สูงมากเลยนะไอ้ข้อ2เนี่ยจำเป็นมากออกสินค้าใหม่เน้นขายลูกค้าเก่าข้อที่3สินค้าใหม่นี่นะพยายามอย่าให้มันไป cannibal กับสินค้าเก่าคำว่า cannibal คืออะไร cannibal คือมันไปกินกันเองฮะยกตัวอย่างฮะสินค้าเก่าเราก็ขายดีๆของเราอยู่แล้วถูกไหมวันหนึ่งเราออกสินค้าใหม่มาปั๊บลูกค้าแห่ไปซื้อสินค้าใหม่หมดเลยกลายเป็นว่าสินค้าใหม่ขายดีมากแต่สินค้าเก่าไม่มีคนซื้อคืออารมณ์เหมือนไปอัปเกรดสินค้าเก่าให้กลายเป็นสินค้าใหม่อ่ะมันเป็น cannibal เนี่ยมันคือการเลือกว่าจะให้ตัวไหนเจ๊งซึ่งเราจะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาดเพราะทำแบบนั้นเนี่ยสุดท้ายยอดขายที่ได้มามันคือยอดขายที่มัน fake มันเทียมมันไม่ใช่ของจริงดังนั้นเวลาจะออกสินค้าใหม่เนี่ยต้องมั่นใจก่อนเลยว่ามันไม่กินกันเองนะนี่สำคัญข้อที่4กลุ่มตลาดที่เราต้องโฟกัสเนี่ยยังไงก็ควรจะเป็นกลุ่ม niche กลุ่ม niche คือกลุ่มเฉพาะทางคือเราอย่าไปคิดว่าแบบเฮ้ยเราอยากขายของให้กับคนทั้งประเทศได้ใช้อะไรแบบเนี้ยวิธีการคิดแบบนี้เป็นวิธีที่น่ากลัวมากเพราะว่าเราต้องไปสู้กับแบรนด์ใหญ่ๆซึ่งมีเงินทุนเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านอย่างเงี้ยมันไม่ใช่โอกาสที่จะสู้ง่ายธุรกิจขนาดเล็กอย่างพวกเราเนี่ยนะ SME อย่างพวกเราเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องเน้นตลาดที่มัน niche คือเฉพาะทางสมมติเราจะขายครีมเนี่ยอย่าไปขายแบบครีมหน้าขาวอย่างเงี้ยมันกว้างเกินไป มันควรจะเฉพาะเลยอย่างเช่นครีมเนี่ยแก้สิวหัวช้าง สิวหัวอื่นเราไม่แก้นี่ตัวอย่างเฉยๆนะหากลุ่มเป้าหมายเนี่ยที่มันมีลูกค้าที่ต้องใช้ประมาณแสนคน อย่าไปหาเยอะกว่านี้ อย่าไปหาน้อยกว่านี้ ประมาณแสนคนเนี่ยคมที่สุดละมันจะทำให้เราแบบรวยกำลังพอดี หลายคนบอกอาจารย์ แล้วถ้ามันครบแสนคนก็แปลว่าเจ๊งงี้เหรอ คือก่อนที่มันจะครบแสนคนเนี่ยผมมั่นใจว่าคุณก็ออกสินค้าใหม่เรียบร้อยแล้วล่ะ ฉะนั้นไม่ต้องไปกังวล ยังไงมันก็ work ข้อสุดท้ายฮะ ข้อที่ 5 คุณต้องโหมโรง ก่อนออกสินค้าเนี่ยอย่างน้อยก็ 30 วัน รับประกันได้ว่าถ้าคุณโหมโรงเป็นเวลา 30 วันเนี่ยยังไงก็คือไฟมันก็ติดวันที่คุณเปิดสินค้ามาปุ๊บเนี่ยดีไม่ดีมีออเดอร์ค้างไว้อะเท่าทุนเรียบร้อยละเตรียมกำไรเรียบร้อยละแล้วกระแสมันก็เกิดแล้วไงชีวิตมันก็ง่าย พอเข้าใจใช่ไหมดังนั้นทำธุรกิจนี้นะจะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยากแต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยสินค้าใหม่ต้องออก ถ้าไม่ออกนี่คือจบ แต่ถ้าออกมาดื้อๆนะซื่อๆเลยนะ ไม่ทำอย่างที่ผมบอกนะ ก็จบเหมือนกันถูกไหมอ้าวลองลุยดูครับ มีปัญหาหรือติดตรงไหนเนี่ยนะทักมาทางแชทเลย add ไลน์ก็ได้ฮะ เดี๋ยวผมตอบให้ ขอบคุณทุกคนนะครับ เต็มที่นะครับ ขอบคุณครับ